สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวขนมต่างประเทศนะครับ แต่มีแค่สองอย่างนะครับ เป็น EP สองนะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับก็คือเป็นไมโลคิวนี่นะครับเป็นไมโลคิวนี่ ต่อไปอย่างอย่างที่สองอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ อะไรเนี่ย มันคล้ายๆลูกอมพิซซ่านะครับผมเนี่ย มันเป็นลูกอมพิซซ่านี่ ข้างหลังมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะแป๊บนึง นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้มันเอาขึ้นไม่ได้เพราะมันเหนียวนะคะผม มันเอาขึ้นยาก ด้านหน้ามันเป็น มันเป็นเหมือนวงกลมน่ากินนะคะ แต่ข้างหลังมันเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นในนี่นะฮะ มันเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับขนมต่างประเทศ EP สองนะครับ ก็ถ้าถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ